โหเจิงเฉียนนักวิทยาศาสตร์สถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาติจีนหรือ CAS และหัวหน้าทีมของภารกิจเทียนเวิ่น-3 เปิดแผนงานของภารกิจสำรวจดาวอังคารในภารกิจเทียนเวิ่น-3 เป็นครั้งแรกในวารสาร Nature Astronomy ซึ่งนี่จะเป็นโครงการเก็บตัวอย่างจากดาวอังคารกลับมาครั้งแรกของจีนด้วยครับ เบื้องต้นมีแผนจะส่งยานออกเดินทางจากโลกในปี 2028 ใช้เวลาเดินทางประมาณ 7-8 เดือนเพื่อไปถึงดาวอังคาร และยานจะทำภารกิจบนดาวอังคารประมาณ 1 ปี จึงส่งตัวอย่างกลับมายังโลก โดยขั้นตอนทั้งหมดนี้จะใช้เวลารวมกว่า 3 ปี ซึ่งประเมินว่าภารกิจเทียนเวิ่น-3 จะนำตัวอย่างดาวอังคารประมาณ 500 กรัมมาภายในปี 2031 ทีมวิศวกรออกแบบวิธีการเก็บตัวอย่างเบื้องต้น 3 วิธีครับ คือตักตัวอย่างบนพื้นผิว เจาะลงไปในดินลึกประมาณ 2 เมตร และเก็บตัวอย่างโดยใช้โดรนบินเก็บตัวอย่างในบริเวณต่างๆ ที่อยู่ภายในระยะหลายร้อยเมตรจากจุดลงจอด ความท้าทายอย่างหนึ่งสำหรับการสำรวจดาวอังคารของจีนที่จะเกิดขึ้นในภารกิจเทียนเวิ่น
中国行星探测工程天问3号任务
3 นั่นคือการส่งยานไปสำรวจพร้อมเก็บตัวอย่างกลับมายังโลกในภารกิจเดียวนะครับ
计划于2028 年前后发射实施。
ต่างจากนาซาของสหรัฐที่ส่งยาน Perseverance ไปลงจอดและเก็บตัวอย่างวางไว้ ก่อนที่จะส่งอีกภารกิจมาเก็บตัวอย่างภายหลัง แต่ประเด็นสำคัญที่ทั้งสองภารกิจต้องทำงานอย่างรอบคอบ นั่นคือป้องกันการปนเปื้อนอย่างรัดกุมที่สุด และมีห้องปฏิบัติการเฉพาะเพื่อศึกษาองค์ประกอบในดินดาวอังคารอย่างมีประสิทธิภาพ
为与国际团体
เป้าหมายในการสำรวจดาวอังคารครั้งนี้ของจีนคือต้องการไขปริศนาเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์แดงเพื่อนบ้านของโลกว่าเคยมีอยู่จริงหรือไม่
共同开展火星探测与研究，中国国家航天局开放天问3 号国际合作契约，轨道器和服务器共开放20 千克载荷资源，
ผ่านสัญญาณทางชีวภาพฟอสซิล และจุลชีพโบราณ นอกจากนี้ยังต้องการศึกษาวิวัฒนาการของสภาพการอยู่อาศัยของดาวอังคาร
其中轨道器超过15 千颗，服务器不超过5千。
เช่นการเปลี่ยนแปลงของน้ำบรรยากาศและมหาสมุทร
具体技术指标等内容详见中国国家航天局官方网站。
รวมถึงการสำรวจโครงสร้างทางธรณีวิทยา และประวัติวิวัฒนาการของดาวอังคาร
欢迎国际伙伴参与天问3 号任务，共同探索火星。
ตั้งแต่ลักษณะพื้นผิวจนถึงโครงสร้างภายในครับ ขณะที่จุดลงจอดของเทียนเวิ่น-3 กำลังอยู่ระหว่างพิจารณานะครับ เบื้องต้นคัดเลือกแหล่งตัวอย่างจากกว่า 80 แห่งเหลือเพียง 19 แห่งแล้ว และภายในสิ้นปี 2026 จะคัดเลือกจุดเป้าหมาย 3 แห่ง โดยโหเจิงเฉียนระบุว่าจะต้องเป็นจุดที่มีศักยภาพสูงที่สุดในการเก็บร่องรอยของสิ่งมีชีวิต คล้ายกับการสำรวจทรัพยากรบนโลก จึงต้องเลือกจุดลงจอดที่เหมาะสมที่สุดครับ นอกจากนี้จีนยังมีแผนเปิดรับความร่วมมือจากนานาชาติในการส่งอุปกรณ์การทดลองทางวิทยาศาสตร์ เดินทางไปพร้อมกับยานเทียนเวิ่น-3 ด้วย รวมถึงร่วมกันวิจัยตัวอย่างจากดาวอังคารที่ได้กลับมาเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกัน นี่คือความชัดเจนล่าสุดของจีนในการสำรวจดาวอังคารที่จะนำตัวอย่างกลับมาภายใน 6 ปี ขณะที่ฝั่งนาซาดูเหมือนว่าจะยังไม่มีความแน่นอนนะครับว่าจะไปรับตัวอย่างที่ยาน Perseverance เก็บใส่แคปซูลทิ้งไว้กลับมาได้เมื่อไหร่ เพราะโครงการ Mars Sample Return ต้องชะลอลง รอข้อสรุปว่านาซาจะดำเนินการเอง หรือจะให้เอกชนเข้ามารับหน้าที่พัฒนายานไปรับตัวอย่างกลับมา ซึ่งในทางการเมืองคงต้องลุ้นว่าประเทศใดจะเป็นชาติแรกที่ทำภารกิจนี้ได้ครับ ในช่วงที่โครงการสำรวจดวงจันทร์กำลังคึกคัก เตรียมพร้อมส่งยานและมนุษย์กลับไปเหยียบพื้นผิวอีกครั้ง พร้อมตั้งถิ่นฐานขุดหาทรัพยากร ขณะเดียวกันดวงจันทร์เปรียบได้กับการปูทางสู่การสำรวจดาวอังคาร ซึ่งจะเป็นเป้าหมายต่อไปสำหรับภารกิจอวกาศของมนุษย์ ที่ต้องการก้าวข้ามขีดจำกัด และมองหาคำตอบว่าจะมีดาวเคราะห์อื่นๆอีกหรือไม่ที่เคยมีหรือเอื้อต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตนอกจากโลกของเรา ธรณินทร์ เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน